วันที่สอง อัปเดตวันที่สองที่ทำจมูกอะวันนี้บวม บวมมาก ตื่นเช้าขึ้นมาแทบมองไม่เห็น รอบดวงตานี่บวมไปหมดเลย ประคบน้ำแข็งตลอดเวลา วันนี้วันที่สองค่ะ อู้แมงวันก็หลาย วันนี้วันที่สอง ตื่นขึ้นมาตาปิดเลย วันนี้วันที่สามค่ะ ตื่นเช้ามา บวมตุยเลย ลืมตาไม่ได้เลยวันนี้ค่ะ หลังทำวันที่สามค่ะวันนี้ ฝั่งนี้ยุบหน่อย แต่อีกฝั่งนี้ปิดเลยตาปิดเลย ต้องต้องเอาน้ำแข็งมาประคบเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ ลืมตาขึ้นไม่ได้มันปิด พอปิด พอเอาน้ำแข็งประคบแล้วก็ยังชั่ว เป็นวันที่สามของวันทำจมูกค่ะ น่าจะบวมอีกพรุ่งนี้คงจะบวมอีกวันหนึ่งวันที่สี่นี้คงบวมอีกวันหนึ่งที่จะขึ้นอีก ตาปิดอีกวันหนึ่งนี่ ตาปิดมากเลยค่ะวันนี้ ตาฝั่งนี้ปิดมากเลย แต่จมูกไม่เจ็บนะคะไม่เจ็บเลย จมูกไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่าหมอเขาดามไว้ดี กลัวมาก ฝั่งขวามือจะปิดเลยตา หลับตาแทบไม่ได้นะมันมันมันตึงมากค่ะมันตึงมากจริงๆ ต้องประคบน้ำแข็งทั้งวันอะวันเนี้ย วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วค่ะหลังผ่าตัด ยุบแล้วค่ะวันนี้ยุบ วันที่สามจะตึงจน เต็มไปหมดตาลืมตาไม่ได้แต่วันที่สี่ตื่นขึ้นมายุบค่ะ ฝั่งนี้ยุบเยอะก็เหลือฝั่งนี้ ที่เมื่อวานตาปิดเลย อัปเดตวันที่สี่ค่ะ วันที่สี่รู้สึกยุบแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ตัวก็จะพยายามคบเย็นไว้ทั้งวันจ้ะ นอนคบเย็นไว้ทั้งวัน จะได้ยุบเร็วๆจะได้ออกไปหาเดินเล่นเดินชมชายหาดจากเทียนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อัปเดตวันนี้วันที่สี่ค่ะ หน้าตาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ วันที่ห้าแล้วค่ะ หลังทำจมูกวันที่ห้า ไม่บวมค่ะวันนี้ยุบลงเยอะเลย แต่ เริ่มเขียวแล้วค่ะเป็นสีขมิ้นแล้ว ขมิ้นมาเต็มหน้าเลย ขมิ้นกับฝ้าผสมกันออกสียังไงก็ไม่รู้ <laughs> เป็นสีขมิ้นแล้วค่ะ แต่ยุบยุบเยอะเลยค่ะ แต่ก็ยังเหมือนเดิมค่ะจมูกไม่ปวดค่ะ เพราะว่ายังดามอยู่ก็เลยไม่ปวดแต่ฝั่งฝั่งขวามือจะยังจะยังบวมอยู่ ยังบวมกว่าอีกฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายยังยุบมากกว่าเยอะ เพราะฝั่งขวานี่ตาจะปิดเลยค่ะสามวันก่อน วันนี้ยุบลงเยอะ เริ่มเป็นสีเหลืองสีดำแล้วค่ะ อัปเดตวันที่สี่ อ๋อวันที่ห้าค่ะไม่ใช่วันที่สี่อัปเดตวันที่ห้าค่ะ หลังทำจมูกค่ะ จะรายงานทุกวันนะคะจนกว่าจะไปตัดไหมนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วค่ะวันนี้จะประคบร้อนจ้า หน้านี้เขียวเลย ตรงนี้นี่จะเขียวมากเลยจ้ะ หลังทำหน้าที่คลินิก บางกอกค่ะ วันนี้เป็นวันที่ห้าวันนี้เป็นวันแรกที่จะประคบร้อนค่ะครบกำหนดครบร้อนเพราะว่า ห้าวันแรก ประคบเย็น แต่ วันที่หกจะเป็น วันประคบร้อนจ้า ก็ ยุบแล้วเนาะ แต่ฝั่งนี้ จากเหลืองก็เริ่มจะเป็นสี เขียวแล้วผสม หน้าเราด้วย จริงๆหน้าก็เป็นฝ้าอยู่นะพี่น้องเนาะแต่บากอะ เพิ่มความ ดำให้เฮาไปอีก ก็ถือว่าดีนะคะคลินิกตรงนี้เพราะว่า คุณหมอมือเบามือดีมากค่ะเพราะว่ามันมันบวมไม่นานอะ บวมแค่ สี่วัน วันที่ห้าก็เริ่มยุบ บวมสี่วันค่ะ บวมมากๆก็คือวันที่ ที่สาม วันที่สามจะบวมตาปิดเลย วันที่สามวันที่สี่ วันที่ห้าก็เริ่มก็เริ่มยุบ วันที่หกก็นี่แหละค่ะ ก็เริ่มเหลืองเป็นขมิ้นแล้วก็เริ่มดำมั่งนิดหน่อย เมื่อวานวันที่ห้าเหลืองเต็มหน้าค่ะ ขมิ้นเต็มหน้า ฝั่งนี้ยุบเยอะ ยุบเยอะเริ่มเป็นเริ่มเป็นเริ่มเห็นความงามความสวยความงามแล้วค่ะ แต่ฝั่งนี้ก็ยังเหลืออยู่เพราะว่าฝั่งนี้จะบวมมาก อัปเดตวันที่หกค่ะวันนี้จะทำประคบร้อนค่ะจะประคบร้อนให้ คุณคุณดูนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆอัปเดตจนถึงวัน ที่สิบสอง ครบกำหนดสองอาทิตย์ก็จะไปเอา อ่าไปตัดไหมตรงนี้ออกนะคะ แต่ถ้าอีกสิบวันก็จะเอาตรงนี้ออกเอาที่หมอดามไว้ให้ออก เหลืออีกสี่วันค่ะก็จะเอาเฟือกตรงนี้ออก ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่ามันมันรู้สึก แน่นมากกลัวเจ็บอ่ะ แต่ต้องค่อยๆเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ เสริมจมูกใหม่ทำจมูกใหม่ค่ะเพราะว่าเอาอันเก่าออกมันสามสิบปีแล้วก็เลยต้อง ก็เลยต้องมาเอาออกทำใหม่ ไปทำที่กรุงเทพ คลินิกสกายนี คลินิกค่ะสกายไนท์คลินิกตรงข้ามกับ อาร์ ซี เอ พระรามเก้าค่ะคุณหมอคุณหมอมือเบามากค่ะ วันนี้รายงานวันที่เจ็ดจ้ะ วันที่เจ็ดตื่นขึ้นมา หน้าสดใสขึ้นเยอะค่ะ ยังบวมมันบวมลดลงมากเลย รู้สึกว่า ดีขึ้นมาก แต่ว่าขมิ้นยังเต็มหน้าอยู่จ้ะคืออัปเดตวันที่เจ็ดที่ทำจมูกมานะคะ กำลังสวยค่ะ แต่คงไม่ได้ไม่ได้ปลายพุ่งมากนะคะคุณหมอเขาบอกว่า ทำขึ้นได้แค่นี้เพราะจมูกจมูกต้อมมันมันสั้นมาก มันเนื้อน้อยมาก ก็เลยทำได้แค่นี้ แต่ก็ต้อคิดว่าถ้าเอาเฟือกนี่ออกก็คงสวยดีนะคะ คิดว่านะ ก็ต้องรอดูว่าวันที่เราเอาออกน่ะ วันที่สิบค่ะวันที่สิบเราเอาออกแล้วจะเป็นยังไง ก็รอดูกันนะคะลุ้นไปด้วยกันค่ะ แต่วันนี้ไม่บวมไม่เจ็บ ไม่ไม่ไม่ตึงหน้าค่ะตื่นขึ้นมาวันนี้รู้สึกสบายแบบแบบว่าเออหน้าเขาปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกหน้าปกติ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดค่ะ พรุ่งนี้ก็คงสวยกว่านี้เนาะ ลุ้นกันไปด้วยกันค่ะ เห็นความสวยเข้ามาละ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มารายงานตัวค่ะวันนี้หน้าสดใสขึ้นเยอะ วันนี้เป็นวันที่แปดค่ะ วันที่แปดของการ ทำหน้า ยุบแล้วค่ะแล้วก็ ช้ำก็เหลืองก็ ฝั่งนี้หมดแล้วค่ะฝั่งนี้หมดแล้วเหลือนิดหน่อยแต่ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่ ก็เริ่มสวยแล้วนะคะว่า วันนี้เป็นวันที่ วันที่แปดค่ะ อีกสองวันก็ได้เอาเฝือกนี้ออกแล้วค่ะ อีกสองวันได้เอาออกแล้ว ได้ดูแล้วว่าจะเป็นลักษณะไหน รายงานตัวค่ะ วันนี้วันที่สิบแล้วค่ะ ครบวันที่สิบ ก็จะเอาเฝือกที่จมูกออกแล้วค่ะ จะเอาเฝือกที่จมูกออกวันนี้ ฝั่งฝั่งฝั่งนี้จะปวดอยู่ตลอดเวลาอยู่ฝั่งนี้นะคะ วันนี้วันที่สิบแล้วแต่ว่า หน้าก็ก็ยุบหมดแล้วนะคะเนี่ย ก็ยังมีนิดหน่อย ตรงนี้ยังเหลืองอยู่ แต่ฝั่งนี้ยังปวดปวดอยู่ ตรงแผลที่เย็บนี่จะปวดแล้วก็มันจะปวดอยู่มุมประมาณนี้ อยู่ใต้ ใต้ปากเราตรงเนี้ย ข้างในมันจะปวด ก็จะเอาเฝือกออกว่าจะเอาออกได้ไหม ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง จะเอาเฝือกออกแล้วค่ะ ครบสิบวันแล้วค่ะ ต้องจะเอาน้ำเกลือ ต้องจะเอาน้ำเกลือเอ่อทาทาทาตรงนี้ให้มันน้ำเข้าตรงนี้ก่อนนะคะ ให้มันออกง่ายๆ ลอกออกง่ายๆ เอาน้ำเกลือทาเฝือกมันนะคะ แล้วก็จะค่อยๆลอกออก แล้วก็ค่อยๆทำออกนะคะ ค่อยๆแบบ เอาน้ำเกลือ น้ำเกลือทาตรงนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆลอกออก ถ้าจะเจ็บก็คงจะเจ็บแถวๆนี้ ถ้าจะปวดนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ยังไม่รู้สึกเจ็บ คง ไม่กล้าทำแรง วันที่สิบหลังทำแล้วค่ะ จะออกจากว่า ก็ต้องค่อยๆเอาออก นี่ค่ะ คือหลังวันหลังทำวันที่สิบ ก็ต้องทำมันตรงถ้าก็ต้องทำให้ให้ตัวนี้มัน ออกแล้วค่ะ เอาเฟือกออกแล้วต้องต้องทำให้ไอ้นี่มันเปียกๆแล้วก็เอาออก เป็นไงคะ ดูด้วยกันนะคะว่าเป็นไงมั่ง วันนี้ก็เข้ากรุงเทพอีกรอบค่ะ มากรุงเทพอีกรอบ มาหาคุณหมอ มาหาคุณหมอรอตัดไหมค่ะ เอ่อ ตัดไหมจมูกครบสิบสี่วัน สิบสี่วันค่ะ อัปเดตครบสิบสี่วันสองอาทิตย์นะคะ สกายไนท์คลินิกค่ะ ที่กรุงเทพค่ะ ต้อมารอ คุณหมอค่ะ ก็ ก็ยังบวมๆอยู่นะคะ บวมบวมตรงนี้อยู่ค่ะ ตรงนี้อยู่ แล้วก็ จะตัดไหมตรงนี้ สิบสี่วันค่ะ ครบสิบสี่วันแล้วค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ มาแก้จมูกใหม่ค่ะ เอาจมูกเก่าออก จมูกสามสิบปีออก แล้วก็มาทำแอบทรงใหม่ แต่ของต้อทำได้ไม่สูงค่ะ คุณหมอบอกว่าเอาปลายพุ่งไม่ได้ จริงๆต้ออยากได้ปลายพุ่งค่ะ อยากได้ปลายพุ่งมาก แต่คุณหมอบอกว่า เอาขึ้นได้แค่นี้ อ่ะ แค่นี้ก็แค่นี้นะคะ อัปเดต สิบสี่วันค่ะ หลังจากแก้จมูก เอาจมูกเก่าออก ใส่จมูกใหม่เข้าแทนค่ะ